สวัสดีนักเรียน วันนี้มาแบบใหม่นะ ให้หลังจากที่ให้นักเรียนได้อ่านมาเยอะแล้ว วันนี้เรามาฟังกันดูบ้าง ลองทดสอบซิว่าหลังจากเมื่อวานนี้ที่ครูให้นักเรียนได้ไปศึกษาด้วยตนเองอ่ะนักเรียนได้ทำอะไรไปบ้าง เมื่อวานนี้ครูได้สั่งนักเรียนว่าให้นักเรียนใช้หนังสือแบบเรียน โดยการเปิดที่หน้า สิบแปด นะ แล้วนักเรียนจะเห็นวัยรุ่นอยู่ ห้า คน ตามนี้ ครูได้สั่งว่าให้นักเรียนดูเครื่องแต่งกายของคนทั้งห้าคน แล้วให้เขียนมาว่าเครื่องแต่งกายของแต่ละคนนั้น มีอะไรบ้าง ให้นักเรียนไปค้นคว้ามาว่าเมื่อมันเป็นศัพท์ภาษาอังกฤษแล้วเนี่ย เราจะใช้คำว่าอะไร อ่ะ อันนี้ครูจะได้ไปตรวจที่สมุดของนักเรียนเองนะ อ่า เมื่อวานนี้ ข้อที่สองได้สั่งนักเรียนให้ศึกษาจากหน้า ยี่สิบ โดยดูศัพท์จากที่เขาให้มา ไหนมาทดสอบการออกเสียงกันซะหน่อย โอเคนักเรียน อ่านตามครูนะ size size
Size
sleep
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 pocket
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 tight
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 loose loose
Loose
magazines
Magazine
magazines
Magazine
try on
Try on
try on
Try on
uniform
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 Uniform.
อ่า แสดงว่านักเรียนได้ลองไปสแกนตามที่ครูบอกแล้วก็หัดออกเสียงมาแล้ว นี้มาดูความหมายกัน ครูให้เรียนได้เติมศัพท์เหล่านี้ลงในข้อความที่เขาให้มา อ่า ดู exercise number two fill in the blanks with the best vocabulary words อ่า โดยจะ โดยการเอาศัพท์จากข้อหนึ่งมาเติมในข้อสองนะ อ่า ดู number one excuse me excuse me do you have this in a small do you have this in a small excuse me มีความหมายว่าอะไรนักเรียน
ขอ
ขอโทษใช่ไหม
ขอโทษ
เหมือนกับการเป็นการขัดจังหวะ อ่า do you have คุณมีไหม คุณมีที่มัน small small คุณจะมีที่มัน small กว่านี้ไหม อะไรคะ small กว่านี้ เวลาที่เราไปซื้อของ อ่า แล้วเราก็บอกคนขายว่ามีที่มัน small กว่านี้ไหม หมายความว่า เราต้องการ
เล็ก
เล็กกว่านี้ก็คืออะไรเล็กกว่านี้ size size อ่า นั้นครูจะเขียนคำตอบไว้ให้นักเรียนด้วยนะ อ่า ข้อที่หนึ่ง number one ตอบอะไรคะ อ่า small
Size Small size.
size โอเค Number two I don't like these pants. I don't like these pants. Pants ก็คือกางเกง
ขายาว
ขายาว ฉันไม่ชอบมันเลยนะทำไมเราถึงไม่ชอบ They are too small. Too small จำได้ไหม Too T W O ครูเคยสอนแล้ว
เล็ก เกินไป
ถ้า too มีสองตัวแบบนี้หมายถึงว่ามัน
เล็กเกินไป
เกินไป อะไรเกินไป เล็กเกินไป มันทำไม มันมีอะไรที่เล็กเกินไป
ไซส์มัน
I can't fit my phone in them. I can't fit my phone in them. ฉันไม่สามารถที่จะทำไม ไม่สามารถที่จะ
ใส่
เอาอะไรของฉันใส่เข้าไปได้ my phone โทรศัพท์
เอาโทรศัพท์เอาโทรศัพท์
เราจะเอาโทรศัพท์ใส่ไปในอะไรของกางเกงขายาวนักเรียน
กระเป๋า
กระเป๋า อ่าเพราะนั้น number two ตอบอะไรดี
Small pocket.
Pocket pocket อ่าใครที่ทำไว้ก็เฉลยไปพร้อมๆกันนะ ต่อไป number three My school make us wear. My school makes us wear. ที่โรงเรียนของเราให้เราสวมอะไร I like it ฉันชอบ but other don't แต่บางคนเขาก็ไม่ชอบ โรงเรียนเขาให้เราใส่อะไรเหมือนเหมือนกันทุกคน เวลาเราไปโรงเรียน เราเรียกว่า
ใส่
อ่า
ใส่หมวก
ใส่หมวกใช่ไหม ไม่ใช่ ไม่มีคำว่าหมวกอยู่ในนี้เลย ในวงศัพท์ที่ครูให้ใส่อะไรคะ
ใส่ยูนิฟอร์ม ใส่ยูนิฟอร์ม
uniform แต่คำว่า uniform เนี่ย ขึ้นต้นด้วยตัว U
U
เพราะฉะนั้น A ตรงนี้ก็ต้องเปลี่ยนเป็น
and
an เป็น an
and uniform.
uniform โอเค number four That jacket is way too มี too อีกแล้วแสดงว่ามันทำไมต้องเกินไปสักอย่างหนึ่งใช่ไหม
ใช่
Jacket อ่าอะไรอะไรเกินไป I can't even close the front front ก็คือด้านหน้า
แจ็คเก็ต
ฉันด้านหน้าฉันไม่สามารถปิดมันได้เลย
ติดกระดุมไม่ได้
แสดงว่าแจ็คเก็ตตัวนี้มันต้องทำไมเกินไป
มันเล็ก
มันเล็กหรือมันคับเกินไปนะ too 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 tight
Too tight.
too tight นะมันแน่นไป แน่นเกินไป number five อ่านักเรียนไม่เห็นนะ จะขยับให้นักเรียนใหม่ number five This handy เอ่อ this hoodie hoodie is too เจอคำว่า too อีกแล้ว hoodie เรียกจาก hood ไหม hood ก็คือเสื้อที่มันมีอะไรคะ
Hood hood เสื้อ คลุมศีรษะ
มีมีหมวกติดมากับตัวเสื้อด้วย เอาไว้คลุมศีรษะเอา hoodie ตัวเนี้ยมันทำไมเกินไป Is twice my size
สอง
It twice my size
สองเท่า
มันเป็นอะไรของปกติที่ฉันใส่เลย มันทำไมเกินไป มัน
มันใหญ่
เมื่อกี้มันคับไปแล้ว อันนี้ก็ต้องมัน
มันหลวม
มันหลวมไป หลวมไปเราใช้คำว่า loose
Loose
loose นะ
L O
L double O
S E
S E อ่าดีมากต่อไป number six number six roll up roll up
โหล
your roll up เคยได้ยินไหม
หมุนหมุน
roll cake roll on อะไรพวกนี้นะ
โหลหมุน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 
While you cooking ในขณะที่เราทำอาหารหรือเราทำครัวเนี่ย เราต้องทำไมนะ You don't want them to get dirty. You don't want them to get dirty. ไม่ให้มันสกปรกไม่ให้มันเลอะ เราต้องหมุนอะไรคะ เครื่องแต่งกายของเรามีอะไรที่มันจะหมุนจะม้วนได้ เวลาเราทำกับข้าว อะไรเอ่ย
หมุนอะไร
หมุนอะไร หมุนอะไร อะไรที่มันยาว ในวงศัพท์นี้มีตัวอะไรยาว มีอะไร นี่ไง อะไร
Sleeve
sleeve ก็คือแขนเสื้อ
เสื้อ แขนเสื้อ
ที่มันยาวนะ sleeve มีสองข้าง เติม s เข้าไป ต่อไป number seven I like I like apostrophe d มาจากคำว่า would
Would like
like ชอบอะไรคะ หรือปรารถนาจะ จะทำอะไรกับ the dress ตัวนี้
Dress dress dress
Is there a dressing room I can use?
ลองห้อง
มีไหม มี room
มี ห้อง
room dressing room ก็คือห้อง
ห้องแต่งตัวห้องลองห้องลองเสื้อ
ลองห้องลองเสื้อเวลาที่เราไปซื้อพวกเครื่องแต่งกายพวกนี้เขาจะมีห้องให้เราลองนะเพราะนั้นคำว่าลองเราจะใช้คำว่า
Try on.
try on try on อ่าอ่าต่อไปข้อสุดท้าย the last number eight I saw an interesting I saw an interesting at the bookstore at the bookstore bookstore คือที่ร้านอะไรคะ
ร้านหนังสือ
ร้านขายหนังสือ ไปเห็นอะไรคะ interesting
น่าสนใจ
เราไปเราไปในร้านหนังสือเราก็ต้องเห็นอะไรมากมาย หนังสือแต่หนังสือเล่มนี้มันทำไมเลย
หนังสือ น่าสนใจ
interesting ก็เป็น an interesting
Book เฮ้ยไม่ใช่นะ
เราใช้คำว่าอะไรคะ magazine
อ๋อ magazine magazine
magazine
Magazine วารสาร
Magazine อ้าววันนี้ครูจะเฉลยคำศัพท์นี้ไว้ อ่า แล้วในช่วงเช้าของวันพรุ่งนี้ครูจะกลับมาในเรื่องของ Present Perfect ใหม่ เนื่องจากว่าหลังจากที่ให้นักเรียนไปศึกษาค้นคว้า หาความรู้เกี่ยวกับเรื่องของ Present Perfect แล้ว อ่ายังมีบางเนื้อเรื่องมันเยอะ แต่นักเรียนบางคนเนี่ยไปศึกษาหามาเนี่ยได้เนื้อหามานิดหน่อย เพราะฉะนั้น จำเป็นจะต้องอธิบายเพิ่มมากขึ้น นั้นเดี๋ยวใน ชั่วโมงต่อไปนะ ครูจะอธิบายเรื่อง Present Perfect เพิ่มเติม วันนี้ ให้เรียนเข้ามาฟังที่ครูอธิบาย แล้วให้เรียนตอบรับว่าฟังแล้วหรือยัง ตรวจ ตรวจงานเรียบร้อยแล้วหรือยังนะ อ้าว วันนี้บ๊ายบายจ้า